ผมเทรด ยี่สิบสี่ เหรียญเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ภายในระยะเวลาไม่เกิน หก ชั่วโมง เรียกว่าไม่ได้ดึง balance มาเทรด แต่เรียกว่าดึง margin คืออะไรใช้เลเวลเลทกับ margin ของทางโบรกจนคุ้มเลย โบรกต้องร้องไห้ แต่ถามว่าการเทรดแบบนั้นเหนื่อยไหม เหนื่อย เพราะว่ามันต้องใช้จิตสูง ออเดอร์บวกหาจุดเพิ่มยังไงให้ไม่โดนล่า จุดไหนที่จะ cover ได้ แต่ผมจะคิดเมื่อผมคิดหนึ่งผมจะมีสอง ถ้าผมมีสองผมก็มีสามและสี่ตามมา จุดนี้เพิ่ม position ในการเล่น จุดนี้คือจุดที่ผมจะ cover ถ้าลงมาเพื่อไม่กระทบกับทุน จุดนี้คือจุดที่กราฟพร้อมที่จะไปต่อ volume momentum ทั้งหมด หมายความว่าเราใช้ข้อมูลเชิงคุณภาพบวกกับเชิงปริมาณเข้ามาประกอบเพื่อในการเทรด ผมเลยบอกว่าการเทรดแบบผมมันใช้ระยะเวลา แต่มันเริ่มมาจากการที่ผมเทรดทำกำไรแบบเสถียรก่อน เพราะฉะนั้นเราอย่ารู้สึกว้าวกับกำไรก้อนโต แต่เราจงรู้สึกกับการที่เราสามารถทำจุดเล็กๆให้มันได้แบบเสถียร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ ต่อให้มันได้น้อย